ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ วันนี้นะคะมีคนท้าให้ลองตัวซาซันซ่าค่ะ เราจากคนที่แบบหุ่นไซส์ S นะคะ ตอนนี้ก็อ้วนขึ้นมาเยอะมาก ไม่เชื่อดูนะคะ ตอนนี้ค่ะ น่าจะ L หรือเกือบ XL แล้วอะค่ะ เปลี่ยนกางเกงมาหลายไซส์มาก คือไม่อยากจะเปลี่ยนกางเกงแล้วอะค่ะ คิดว่าน่าจะลดน้ำหนักดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆ เราเป็นโภชนากรเอง เราอยากควบคุมน้ำหนักโดยวิธีแบบออกกำลังกาย หรือว่าเราควบคุมอาหารเอา แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่เราจะคุมอาหารด้วยตัวเราเอง เพราะเราเป็นคนชอบกินเนาะ ทำอาหารเก่ง กินอะไรก็แบบเห็นอะไรปุ๊บทำอะไรอร่อยๆเราก็อยากกินฝีมือเราเอง เสร็จปุ๊บมันก็อ้วน ออกกำลังกายเราก็ไปออกมาแล้วหลายหลายวิธีไม่ว่าจะเต้นแอโรบิกหรือว่าจะไปฟิตเนส แต่พอเราไปแล้วเราเป็นคนทำงานอะเราไม่ใช่มีเวลาที่แบบเยอะแยะเหลือเฟือที่แบบจะไปสถานที่แบบนั้นในการออกกำลังกายได้สม่ำเสมอ วันนี้ก็มันก็ยังไม่ลง แต่วันนี้มีคนท้าให้ลองค่ะ ตัวซาซันซ่า อยากลองดูเหมือนกันว่ามันจะลดได้จริงไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาชั่งกันค่ะ เนี่ยได้มาแล้วนะคะซาซันซ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีนะคะ หมดแล้วนะคะเนี่ย อร่อยดีค่ะ เยี่ยมจริง ค่ะสวัสดีนะคะบีนะคะ ก็หลังจากที่เราทานซาซันซ่าไปนะคะ เกือบเดือนนะคะ ก็คือวันนี้เห็นผลไหมคะ จากเมื่อก่อนที่พี่บีถ่ายเดือนที่แล้วเนาะก็คือตัวหนามากเลยมีพุง แล้วก็เอวก็คือแบบ ตันๆนะเนาะคือวันนี้เห็นผลไหมคะ ก็คือพุงหายไปแล้ว แล้วก็เอวเล็กลงเห็นไหมคะ ก็คือตอนนี้มีแต่คนทักว่าผอมลงอะค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าเก่าๆที่แบบแต่ก่อนที่แบบใส่ไม่ค่อยได้อะค่ะ ใส่ทีคือกางเกงปีอะค่ะ แบบตะเข็บแทบปีซิปนี่แบบแตกก็คือแบบมีหลายตัวที่แบบซิปแตกเลยอะค่ะ แตกทะลุไปถึงแบบขากางเกงอะค่ะ ก็คือเข้าห้องน้ำทีลุกขึ้นมาซิปแตก แบบนึกว่าแตกแค่ซิปอะค่ะ ปรากฏว่าแตกลงไปถึงเป้ากางเกงเลยค่ะ ก็คือขาดเลย แต่ตอนนี้จะบอกว่าชุดเก่าที่เคยซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ค่ะ ใส่ได้แล้วค่ะ ต้องขอบคุณซาซันซ่ามากๆเลยนะคะ ยกความดีความชอบจากซาซันซ่าเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ